รวม Luxury ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในโลกครับ
เป็นโซนที่เหมาะกับเราเลยค่ะพี่พี
ชอบมากพี่ love
เป็นไงคะพอลงได้แบบเห็นแบบแต่ละแบรนด์มารวมกันอยู่
ก็จริงๆก็เดินแบบพารากอนเนี่ยก็คือจริงๆเป็นห้างที่พี่เดินบ่อยอยู่แล้วครับผมแล้วพอยิ่งเพิ่มโซนตรงนี้เข้าไปอะไรเงี้ยพี่ว่าจริงๆแล้วเหมาะกับนักท่องเที่ยวทุกคนด้วยนะที่มาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเหมือนเป็นศูนย์รวมจริงๆแล้วก็ครบทุกแบรนด์จริงๆนะครับผมที่อยู่ในนี้ครับ
มันมีความพิเศษยังไงบ้างครับพี่
ก็จะมีโซนใหม่มีแบรนด์ใหม่ๆที่มาเปิดอยู่ใน Lux Hall ด้วยนะครับผมแล้วก็โซนต่างๆที่เราคุ้นๆกันเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยช็อปต่างๆก็ใหญ่ขึ้นไปอีกครับผม
ก็เตรียมเจอพีพีที่นี่บ่อยขึ้น
อะไรนะ เจอพี่ได้ที่ Balenciaga อ่า
เป็นแบรนด์โปรดเลยใช่ไหมครับสำหรับตัวพี
ไม่พลาด
อะไรนะฮะ
พี
ก็ถือว่าเป็นแบรนด์โปรดนะครับผมก็หลายๆดีไซน์ของทาง Balenciaga อะไรเงี้ยก็เป็นดีไซน์ที่มัน unique มากๆแล้วก็จริงๆเราก็ชอบอยู่แล้วด้วยในความแบบว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ของทาง Balenciaga ครับผม อ่ามีสาระเราเงียบกันเลยอ่ะ
ฝากแล้วฝากแล้วค่ะใครที่สนใจมาเดิน
ครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ Lux Hall นะครับผมเป็นโซนใหม่ของทางสยามพารากอนนะครับใครที่สนใจก็มาเดินกันได้นะครับผมบอกเลยว่าตอบโจทย์ครบทุกไลฟ์สไตล์จริงๆครับ
โอเค สัมภาษณ์ไปเมื่อวานปุ๊บพี่ก้องมาเลย
ครับ
สัมภาษณ์ไปเมื่อวานปุ๊บพี่ก้องไฮมาเลย
พี่ก้องมาเลยทำให้ก้องทำไมอ่ะ
บอกว่าไม่คุณเอาระบาดแขก
ปากแข็งเหรอ ไม่จริง
อ่า
เป็นข่าวลือ พี่ไม่ได้มีข่าวเกาเหลากับใคร
แต่แต่โควต้าโทรนี่มีจริงไหมพี่
วันละครั้ง
อ่าแล้วแต่บอกเราไม่ได้ติดตามเมื่อวานเมื่อวานบอกว่าจะไม่ได้ติดตามเลย
อะไรนะครับ โทรคุยบ้างอะไรแบบกลัวเขาแบบโดนหมากัดตายอยู่ที่นู่นพี่
ปกติคุยอะไรเรื่องอะไรบ้างที่โทรไปวันละครั้ง
อะไรนะครับ
คุยเรื่องอะไรกันบ้าง
ก็ไม่ไม่ได้โทรไปอะไรหรอกครับผมก็โทรถามว่าแบบเออเป็นไงบ้างที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนแบบ plan ที่กลับมาจะทำงานอะไรเงี้ยคุยเรื่องงานด้วยนิดนึงครับผม
มันมีโม
เวลาส่วนตัวเขาก็ไม่อยากจะไปยุ่งเยอะไงพี่
มันมี moment ไหนที่เขาโทรมาบอกเฮ้ยพี่อยากให้มาหินจังเลยอะไรอย่างงี้ที่นี่สวยมากนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยที่เขา
ก็
ถ่าย
ส่งรูปมาอวดอะไรอย่างเงี้ย
ส่งรูปมา <laughs> ก็อาจจะมีเป็นแบบโทรไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เปิดให้ดูว่าตอนนี้อยู่ที่นี่ที่นี่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ ไม่ได้เกาเหลากับใครนะ
ถ้าพี่แต่ว่าแต่ว่าหลายคนมองว่าเราเป็นคนกุมความรักโอบกับมาปางโอบกับปาง
ครับ โอบกับ
เรารู้ว่าเขาจริงๆสถานะคืออะไร
อ่า
ตรงนี้พี่พีทำยังไงบ้าง
เรื่องตัวเองหนูยังไม่รอดเลยพี่ เรื่องคนอื่นหนูจะไปรู้ได้ไง
เออแต่เราแซวเขาขนาดนั้นแล้วอ่ะ
มันเป็นเรื่องของคนสองคน หนูไม่พิรุธหรอ
ไม่มีไม่มีเฉยๆมากตอบปกติ้มาก
หนูไม่รู
แต่เราเชียร์ออกนอกหน้าเลยนะ
เลย
อะไรคะพี่หนูเขารักใครหนูก็รักคนนั้นแหละ
แปลว่าเขารักกันจริงใช่ไหม
หนูไม่รู้ แต่หนู หนูรักน้ำรักป่า รักสัตว์
เออ แล้วตอนนั้นที่แซวไปเราพอเราแซวปุ๊บเขากระโดดไปเด้งไปทีละคนเลยเหมือนแบบว่า
เขาอาจจะแบบเจอแมลงสาบหรือเปล่าก็เลยเด้งหรืออาจจะแบบโทรศัพท์ตก แปลกแปลก แปลกแปลก
แปลก
อะไรครับ
เขาบอกว่าพอพีพีพูดอะไรไปต้องหันครึ่ง
หนูไม่ได้พูดอะไรเลยพี่อย่ามากล่าวหาอย่างนี้นะเออ
จริงๆเขาพูดเราเชื่อถือได้ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่าไม่งั้นไม่งั้นไม่งั้นพี่ถามแบบว่าสมมติสมมติแล้วกันถ้าเขาคบกันเรารู้สึกยังไงว่ามันเรื่องจริงไหมสมมติสมมติ
ก็สมมุติเหรอแกล้งๆถ้าเขารักกันก็ดีครับก็แบบ
ใช่
ใครรักกันพี่ก็ดีใจด้วย
อ่ะแล้วถ้าโอบรักกับปางเราดีใจไหมคะ
ดีใจ
และคำพูดเราเชื่อถือได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะอย่างนี้ถ้า อย่างนี้อย่างนี้ถ้าโอบเขามีความรักใหม่เราอยากอวยพรอะไรโอบบ้าง
ก็ขอให้เป็นความรักที่ดีครับผมแบบเห็นพี่ชายมีความสุขพี่ก็มีความสุขเออ
อ่าตอนนี้เขามีความสุขไหม
อันนี้ ก็ใจแบบความสุขนิดหน่อย ไม่รู้ไงไม่ได้ค่อยได้คุย คือถ้าหนูคุยหนูบอกพี่หมดเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ขนาดไม่ได้คุย แล้วจริงๆเรารู้จักกับปางไหม
อะไรนะครับ
ปาง
เคยเจอบ้างครับผมตามงานอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาน่ารักพี่เขาน่ารักดีครับ
เหมาะกับพี่เรามะ
อะไรนะ
เหมาะกับพี่เรามะ ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธดีแล้ว
ดึงออกไปแล้วพี่หวัดเจี๊ยบ
อ๋อ
เคยเจอครับพี่เขาเป็นคนน่ารักครับผมแล้วก็เป็นคนนิสัยดีครับ เชียร์ไหมเขารักใครหนูก็รักคนนั้นพี
แล้วเราเห็นไงพี่ชายเรารู้สึกกลับมาสดใสสดชื่นไม่แบบว่า
่
move on ได้แล้ว
ก็ดีใจครับดีใจที่แบบเหมือนพี่ชายมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็อยากเห็นทุกๆคนรอบตัวพี่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับผมเห็นไหมหนูเลี่ยงไปเรื่อย
พี่ว่ามงสามต้องมาแล้วล่ะพีพี
วงสองต้องมาว่าหนูเลี่ยงไปเรื่อยหนูไม่รู้จริงๆพี่
มงสามต้องให้ ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธ
ไม่หลุดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เห็นพี่ออบอกว่าอยากให้เขาแบบมีไมค์บ้างอยากให้เขาได้พูดบ้างความลับของเราเลย
พูดได้ก็พูดไปเลย พี่ไม่มีหรอกความลับพี่เป็นคนจริงใจ
หรือว่าถ้าพี่เขายังไม่สะดวกเราสะดวกเขามะ
ความลับเขาเหรอครับ
เออ
ไม่เอา
เด็กด้วย
ไม่เอา ไม่แลกละ โอ้ยร้อน
ไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธไม่มีพิรุธ พิรุธไม่มี
ไม่มีพิรุธเลย
ไม่เป็นไรพิรุธไม่มีไม่มี
ไม่ล่วงนะต้องวัน
ไปแสดงได้นาฏราชปีนี้ได้เลย
ได้เลยไหม
ได้นาฏราชได้
ได้โอเค
ไม่ไม่ของ
ไม่มันไม่ดี
ขอโทษในส่วนของทางเอ่อ
ต้องวันด้วยจ้ะ
ช่องวันนิวส์นะครับผม
ไม่มีพิรุธเลยไม่ล่วงนะ
เอ้ยพี่พิษมันไม่ได้อ่ะ
อ่ะไปต่อนะ
นี่ไงนี่ไง
ได้ไหมได้ไหมพี่
ขออนุญาตต่อเวิร์กพอยต์นะ
ได้ครับเอาเลย
ว้ายหล่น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 
เดี๋ยวหนูช่วย
อ่ะพี่จ๋า
ครับ
ใจเย็นเนาะใจเย็นเนาะเดี๋ยวเราให้
เดี๋ยวต่อนิดนึง อ่ะพี่จ๋ายี่ห้านี้เขารับปริญญาแล้วยังไงคะ
ยี่ห้านี้รับปริญญาแล้วดีใจด้วยครับผมได้ข่าวว่าได้เกียรตินิยมด้วยแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปแสดงความยินดีด้วยครับ
อะไรไว้ให้เขา
อะไรนะคะ ก็จะเป็นเอ่อบอลลูน บอลลูนยักษ์แปลอักษร
เล่นใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
เล่นแปลอักษรแล้วก็เป็นฝูงโดรนประมาณพันกว่าลำ จากโดรน พี่จะลอยตัวมาจากโดรนครับ
เขาเป็นไงบ้าง
เขา <laughs> ก็ก็ก็ได้คุยกับเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมเขาก็เตรียมแผนอะไรก็สามารถไปดูแบบเอ่อตารางอะไรต่างๆอย่างเงี้ยผ่านทางเอ่อ Billkin Entertainment ได้เลยครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะไปแสดงความยินดีกับเขาก็ไปได้เลยครับผมเขาต้องการกำลังใจ
อ่าพี่ให้พี่เป็นกำลังใจให้เขาไหม
อะไรนะครับ
เป็นกำลังใจให้เขาไหม
หนูก็พยายามเป็นกำลังใจให้เขาแต่ว่าไม่รู้ถึงเขาหรือเปล่า
แต่มีจะไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าแต่ว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอนใช่ไหมครับ
เอาละน้ำตามาละเออ
ไม่เดี๋ยวนี้ช่อดอกไม้ธรรมดาไปเขาหวังช่อเงินนะ
ช่อเงินเลยเหรอ
ช่อเงิน
หนึ่งล้านบาท
พูดแล้วนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง พีพีมองผู้จัดการด้วย
ให้เสร็จโอนคืนด้วย
ไม่แล้วหนูเชื่อถือได้ใช่ไหมคำพูดนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เราให้แน่ใช่ไหมล้านหนึ่ง
ให้ได้คือโอนคืนด้วย ฮะ ก็ให้ไปเลยอยากจะโอนคืนเท่าไหร่ก็โอนเออ
อาจจะลงทุนมามากกว่า
แต่ก็คือจะให้เงิน
แล้วแต่อะไรนะครับ
คือจะให้เงินใช่ไหม
ไม่ให้เงินเราอาจจะ
เอา
พี่อะล้านนึงเลยเหรอ
ไม่รู้
เป็นดอกไม้มันพับกันเป็นแกะยากเดี๋ยวให้เป็นปึกเลยอ่า
แต่ว่ามีของเตรียมไว้ให้เราใช่ไหมครับ
มีแล้วครับผม
ไปเนาะที่บ้านนี้
อะไรนะครับ
ไปเนาะเจอพีเนาะ
คิดว่าไปครับ ไปอะไรครับผม
ก็เคลียร์คิวไว้แล้วล่ะเนาะ
ไม่รู้งานยุ่งมากยี่ห้า
พี่มีอะไร
งานไม่ยุ่งเหรอ
ล็อกไว้ล็อกไว้อยู่แล้วพี่มีบอกล็อกไว้แล้ว
ล็อกไว้อยู่แล้ว ล็อกไว้หลายเดือนแล้วเนี่ย
อ่า อ่ะโอเคขอบคุณครับ
อ๋ออะไรเนี่ย
แต่ไม่เห็นนะ
ร้านนึงนะ